five minutes podcast brought to you by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเป็นคำพูดที่น่าสนใจดีนะฮะเขาบอกว่าคนที่สุขภาพดีเนี่ย จะมีความฝันเป็นร้อยเป็นพันอย่าง คนที่สุขภาพไม่ดีหรือว่าป่วยอยู่เนี่ย ป่วยหนักๆเลยเนี่ยนะฮะหนักมากๆเลยเนี่ย จะมีความฝันแค่อย่างเดียว คืออยากจะหายป่วย นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า ถ้าหากวันนี้เรายังสุขภาพดีอยู่ จงพยายามรักษามันไว้นะครับ วันนี้เป็นบทความของทิมเดนนิงที่ชื่อว่า seventeen Short Health Hacks I Learned from People Smarter Than Me นะครับ สิบเจ็ด นิสัยเอ่อสิบเจ็ด hacks แล้วกันไหมเอ่อเป็นวิธีการ ต่างๆที่ผู้เขียนเนี่ยเขาเรียนรู้จากคนที่ฉลาดกว่าเขานะฮะ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าที่จิมที่ฟิตเนสเนี่ยเป็นที่ที่คุณสามารถที่จะลดความวิตกกังวลได้เป็นอย่างดี นะฮะคือหลายคนเนี่ยเจ้าตัวเองเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบวิตกกังวลรู้สึกแบบเครียดแบบเออเหมือนเวลาต้องเจอคนรู้สึกไม่มั่นใจต่างๆเนี่ย แต่พอเขาไปฟิตเนสแล้วไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหตุผลเพราะว่า เวลาเราไปฟิตเนสโดยเฉพาะคนที่ไปยกน้ำหนักเนี่ยนะฮะ มันจะเห็นผลครับมันจะพัฒนาคือเห็นผลในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเรารักษาวินัยได้ดีพอนะ คือมันเห็นผลในแง่ที่ว่าหนึ่งคุณจะแข็งแรงขึ้นคุณจะยกน้ำหนักได้เยอะขึ้นอ่ะคือมันวัดได้เลยเพราะว่าแต่ก่อนคุณยก แปดกิโลก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้ยกได้สิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันที่สองก็คือว่า รูปร่างคุณก็นั่นค่อยๆดีขึ้นความมั่นใจมันก็จะตามมาโอเคนะฮะอีกอันนึงเขาบอกว่า วิธีการหา diet ที่ work สำหรับคุณเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่ไล่ตามหาว่า วิธีการกินประเภทไหนดีแต่ว่าสิ่งที่ work ก็คือว่าคุณต้องคอยสังเกตตัวเองว่าคุณกินอะไรแล้วเนี่ยคุณสามารถทำมันได้อย่างยาวนานมากที่สุด diet ที่หมายถึงว่า diet plan diet ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าลดน้ำหนักแต่ว่าคือการเลือกอาหารทำมันได้ยาวนานมากที่สุดเข้ากับไลฟ์สไตล์คุณมากที่สุด ในขณะเดียวกันทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับอันนั้นคืออันที่ดีเนาะ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอันที่สามนะฮะเขาบอกว่า um, sugar is a slow poison นะฮะน้ำตาล จริงๆอาจจะเปรียบเสมือนยาพิษได้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ มันสามารถสร้าง เอ่อเรียกว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เยอะมากแล้วมันก็จะมีของบางอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลยว่า น้ำตาลอาจจะก่อให้เกิดโรคแบบนี้เช่นอัลไซเมอร์นะฮะข้อที่สี่ไอ้พวก zero sugar ยิ่งหนักกว่าเดิมนะเพราะมันสารเคมี นะฮะ ข้อที่ห้าคุณสามารถเลือก การทำสมาธิที่ไม่ใช่นั่งลงแล้วก็ไขว้ขาได้มีการทำสมาธิหลากหลายรูปแบบเช่น เล่นกับลูกนะครับล้างรถนะครับยกเวทล้างจานนะฮะ เดินนะครับเอ่ออาบแดดนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งการทำอาหารนะครับข้อที่หกดื่มน้ำดื่มน้ำแล้วคุณจะ หิวน้อยลงนะครับข้อที่เจ็ดพลังในการออกกำลังกายที่คุณพลังที่คุณใช้เอาไปออกกำลังกายเนี่ยมันมาจากการออกกำลังกายแปลว่า มันเป็นโมเมนตัมคือคุณต้องเริ่มทำอย่างหนึ่งมันอีกอย่างหนึ่งจะมานะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนนะครับใช้กฎสิบ สาม สอง หนึ่งนะครับสิบคือสิบชั่วโมงก่อนนอนหยุดดื่มกาแฟนะครับสามคือ สามชั่วโมงก่อนนอนหยุดทานอาหารสองคือสองชั่วโมงก่อนนอนหยุด ดื่มน้ำและหนึ่งคือหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเล่นมือถือหรือจออะไรก็ตามนะครับมี list สำหรับ การจัดการปัญหา นะฮะจัดการปัญหา ที่ต้องบอกว่าเป็นปัญหา ทาง คือมี list จัดการปัญหาที่ที่เป็นปัญหาทั่วๆไปที่คุณเจอทุกวันนะครับเช่นคุณโฟกัสไม่ได้ให้ไปวิ่งนะครับคุณไม่มี inspiration ให้ไปอ่านหนังสือคุณรู้สึกเศร้าให้ดูลมหายใจตัวเองคุณรู้สึก burn out ให้ไปหาธรรมชาติคุณรู้สึกเหนื่อยไปเดินนะครับคุณรู้สึกเหงาโทรศัพท์หาเพื่อน นะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่สิบครับให้เข้าใจว่าทำไม โดริโตสหรือขนมประเภทนี้นะจริงๆมันเป็นอะไรก็ได้เนี่ยนะฮะ มันถึงอร่อย นะฮะมันถึงอร่อยนะครับอายกตัวอย่างโดริโตสโดริโตสเนี่ยเป็นเขาบอกเป็น perfect mix ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะของ fat carb นะฮะ โดริโตสเนี่ยมัน ทั้งต้มนะครับแล้วก็ ไอเอาข้าวโพดมาต้มใช่ไหมต้มเสร็จก็คือบดนะฮะบดแล้วก็ เอาไปปิ้งนะครับแล้วก็ทอดนะฮะ ซึ่งคุณลองนึกดูสิว่ามันมีอาหารอะไรที่คุณทำเยอะคุณทำ คุณทำขั้นตอนเยอะขนาดนี้นะครับโดริโตสเนี่ยมีเยอะมากเลยมี เอ็ม เอส จี Sugar Salt นะครับ แล้วก็สารอื่นๆอีกเพียบเลยที่คุณอ่านไม่ออกนะฮะ อ่านะฮะแล้วก็ มีอะไรอีกเต็มไปหมดเลยนะครับที่มันอร่อยก็เพราะว่ามันถูกดีไซน์มาให้ ให้มัน ไป เขาเรียกว่าทำให้ your brain brain shining like a Christmas light คือเหมือนกับ ไปทำตัว receptor ต่างๆในสมองเนี่ยให้มันรับตื่นตัวมากมันเลยอร่อยเพราะมันถูกดีไซน์มาจากห้องแลบเลยอ่ะให้มันอร่อยให้มันให้เรากินแล้วหยุดไม่ได้เวลาเขาบอกว่าขนมพวกนี้กินแล้วหยุดไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันถูกดีไซน์มาอย่างนั้นจริงๆข้อที่สิบเอ็ดครับการต่อต่อการการทะเลาะกับคู่รักเนี่ยนะครับทำให้คุณมีความเครียดเพิ่มขึ้นและมีโอกาสทำให้คุณน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย สิบสองฮะ Carry in carry out ยังคงเป็นหัวใจสำคัญอยู่ดีในการลดน้ำหนัก แม้ว่าเราจะ เรียนรู้มุมมองอื่นๆก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะกินแคลอรี่แบบไหนก็ได้ เพราะว่าร้อยแคลอรี่ของ เฟรนช์ฟรายส์ย่อมไม่เท่ากับร้อยแคลอรี่จาก celery นะครับ แต่ตัวแคลอรี่เองก็ยังมี ความสำคัญอยู่เช่นเดิมหมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมติคุณกินอาหารดีโปรตีน แต่คุณกินเยอะเกินไปเลยเนี่ยนะฮะมันก็อ้วนได้อยู่ดี ประเด็นคือถ้าคุณกินอาหารดีอ่ะคุณกินได้ไม่เยอะหรอก เพราะว่ามันจะอิ่มมากครับ คือถ้าเกิดคุณกิน โปรตีนแบบดีนะ lean protein อย่างเงี้ยอกไก่อย่างเงี้ยนะฮะกินกับบรอกโคลีอย่างเงี้ยคุณกิน กินเอาให้แบบจุกเลยอ่ะมันก็ยังไม่กี่แคลอรี่นะฮะข้อที่ สิบสาม ครับ คุณต้องมี why หรือว่ามีเหตุผลที่แข็งแรงมาก ๆ ว่าทำไมคุณถึงอยาก healthy นะครับเพราะว่าแค่เพียงแค่บอกว่าเราอยากจะ healthy เนี่ยมันมันมันไม่ มันไม่พอ สิบสี่ ฮะเอ่อการใช้คำว่า therapy ก็คือเหมือนกับ การไปพบจิตแพทย์แบบฟรีอ่ะคือการไปเดินในธรรมชาติ ข้อที่ สิบห้า นะครับเขาบอกว่าให้มีวันพัก หนึ่งวันต่อสัปดาห์เวลาคุณออกกำลังกายเสมอสำคัญมากนะครับ เอ่อ สิบหกนะฮะเขาบอกว่ามี health tool สองอย่างที่เขาอยากให้ลอง หนึ่ง คือ ice bath นะช่วงหลังๆนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะขึ้นเพราะว่าผมอยากลองมากเดี๋ยวผมจะหาที่ลองนะฮะแล้วก็ซาวน่านะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยช่วยให้คุณมีพลังมากขึ้นนอนหลับง่ายขึ้น แล้วก็ relax มากขึ้นด้วยจริงๆสองอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เวลาผมไป ออนเซ็นนะออนเซ็นญี่ปุ่นนะมันต้องลงน้ำร้อนน้ำเย็นสลับกันใช่ไหมฮะ เออมันหลับง่ายขึ้นจริงนะ หลับง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็หลับลึกด้วย สุดท้ายเขาบอกว่า ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของ Rockefeller Rockefeller คือจอห์นดี Rockefeller นะฮะ มหาเศรษฐีคนหนึ่งที่เรียกว่า ถ้าเอาเงินเทียบกันแบบ หักบวกเงินเฟ้อเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกมากกว่ามหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งตอนนี้ซะอีกนะครับเขาเสียชีวิตตอนอายุ เก้าสิบเจ็ด มีคนไปถามเขาว่า secret หรือว่าความเคล็ดลับของการอายุยืนเนี่ยคืออะไรนะฮะอันที่หนึ่งเขาบอกว่า avoid all worry ไม่ต้องสนใจจะเกิดอะไรขึ้น อย่าไปอย่าไป worry มาก หลายคนจะบอกเฮ้ยเขาเป็นมหาเศรษฐีเขาต้อง ไม่ worry อยู่แล้วเฮ้ยจริงๆพวกนี้มีเรื่อง worry เยอะนะเพราะมัน คือการตัดสินใจของเขามันเกี่ยวข้องกับชีวิตคนมากมาย แล้วก็จริงๆเขาเขาก็คงจะมีเรื่องที่ต้องก็คิดเยอะแหละเขาชีวิตเขาสบายใช่ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเรื่องที่จะ กังวลนะครับสองครับเขาบอกว่า ให้ออกกำลังกายในพื้นที่ ข้างนอก open air คือ อยู่นอกบ้านอะออกกำลังกายเยอะๆนะครับ อันที่สามน่าสนใจมากจาก Rockefeller นะบอกว่า ลุกออกจากโต๊ะกินข้าว ตอนที่คุณยังหิวนิดๆแปลว่าอย่ากินเยอะ นะฮะอย่ากินเยอะคือลุกออกจากโต๊ะกินข้าวนะหิวนิดๆแล้วลุกออกจากโต๊ะกินข้าวนะครับ อันนี้คือ health hack นะฮะสิบเจ็ดข้อ ขอบคุณผู้เขียนนะครับทิมเดนนิงนะฮะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ five minutes podcast presented by Lunio ที่นอนยางพาราภาษานวัตกรรม NASA Feel the float นอนสบายเหมือนไร้แรงโน้มถ่วง พิเศษสำหรับผู้ฟัง Mission to the Moon รับส่วนลดสูงสุด หมื่น บาท พร้อมของแถมมากมาย เมื่อซื้อที่นอนรุ่น Lunio Gen ทรี Pro และรับส่วนลดเพิ่มอีก พันห้าร้อย บาท เพียงกรอกโค้ด Lunio ไฟว์ เมื่อซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์ Lunio ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น